สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมีนประจำวันที่ 27 พฤษภาคม ถึงวันที่ 2 มิถุนายน 2567 ค่ะ สัปดาห์นี้บอกถึงเรื่องของ การจัดแจงจัดการนะคะ เรื่องของภาวะการเงิน การมองอนาคตอย่างชัดเจนมากขึ้น ลงมือทำจริงนะคะ การจัดการเรื่องของเวลาก็สำคัญ ด้านการงานสัปดาห์นี้ บอกถึงการร่วมแรงร่วมใจนะคะของทุกฝ่าย เพื่อให้การงานราบรื่น หรือช่วยกันแก้ไขปัญหานะคะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม ก็ต้องมีการประชุมนะคะ เพื่อหาจุดยืนร่วมกัน หาจุดสมดุล ช่วงนี้เหมาะเกี่ยวกับการบัญชี การธนาคารนะคะ สถาบันการเงินต่างๆการซื้อมาขายไปนะคะ ก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นธุรกิจ การเริ่มลงทุนสินค้าใหม่ๆ ที่ไม่คุ้นมือนะคะ หรือไม่คุ้นชิน ช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องเหนื่อยหน่อย เพื่อแลกกับความสำเร็จ อย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ ประคับประคองให้ดี ด้านการเงินนะคะ บอกถึงภาวะค่าใช้จ่ายที่ตึงมือ เงินเข้าเงินออกนะคะ ต้องมีการบริหารให้ดี อาจจะเก็บเงินไม่ค่อยเก่งหรือการใช้เงินเพื่อหมุนเวียน ทำให้เงินไม่พอใช้บ้าง บางรายก็อาจจะเกี่ยวข้องกับการกู้หนี้ยืมสิน การติดต่อสถาบันการเงินต่างๆ หากมีการเริ่มต้นการค้า ก็อาจจะต้องหาเงินมาหมุนมาลงทุนในช่วงนี้ ด้านสุขภาพนะคะ ช่วงนี้อาจจะเครียดวิตกกังวลเรื่องชีวิต เรื่องการเงินไปบ้าง อาจจะทำให้ล้มหมอนนอนเสื่อ ไม่สบาย โรคเก่ากำเริบ เพราะฉะนั้นก็ต้องหาเวลาพักผ่อนนะคะ คลายเครียด อาจจะมีการท่องเที่ยวเดินทาง ทำให้เกิดไอเดียหรือความคิดใหม่ๆได้ คนโสดสัปดาห์นี้ การพบรักนะคะ ช่วงนี้อาจจะ ช้าไปบ้างนะคะ มีเรื่องวุ่นวายเรื่องของการทำงานภาระส่วนตัวอยู่ หรือให้ความสนใจกับตนเอง หรือเรื่องของครอบครัวมากกว่านะคะท่านที่มีคู่แล้วก็เช่นกัน เกี่ยวกับความรักที่จืดชืดไปบ้างนะคะ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้พบกับคนรัก หรือมีกิจกรรมนะคะ มีเวลาที่ไม่ตรงกัน เป็นสัปดาห์ที่ต้องแบ่งเวลาให้ดีนะคะ จัดสรรเรื่องของงานอดิเรก กิจกรรมต่างๆ เพื่อกระชับความสัมพันธ์กับครอบครัวนะคะ หรือคนรัก ให้ดีสำหรับชาวมีนในสัปดาห์นี้ค่ะ คุณสามารถเลือกรับชมคอนเทนต์อื่นๆในช่องเราเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านข้างนี้ หรือหากคุณมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย เรายินดีรับความคิดเห็นของคุณ หรือติดตามเราเพิ่มเติมพิมพ์ค้นหา KarmicKensho เพจ Facebook หรือแอดเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง KarmicKensho ของเราด้วย และพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ